สวัสดีครับ วันนี้ผมก็นำท่าน มาเดินที่ห้างไอคอนสยามนะครับผม เพราะว่า ได้ข่าวว่าจะมีกิจกรรมเกี่ยวกับแสดง นิทรรศการมาจากภูฏาน ซึ่งภูฏานนั้นก็เป็นประเทศที่เล็ก แล้วก็มีความสัมพันธ์กับประเทศไทยเป็นอย่างดี เพราะคนไทยส่วนใหญ่ก็จะ รักพี่น้องชาวภูฏานมากเช่นกัน เพราะว่า กษัตริย์จิกมี่ของภูฏานนั้นได้มาปูพื้นฐาน ให้คนไทยรัก เป็นจำนวนมาก วันนี้ก็ได้มาดูศิลปะหัตถกรรมจากภูฏานนะครับ นี่คือศิลปะ มาจากภูฏาน เกี่ยวกับพุทธศาสนามหายานนะครับผมที่มา จัดนิทรรศการ แสดงให้พี่น้องประชาชนได้เข้ามา ชมที่ห้างไอคอนสยาม ก็เป็นพุทธศาสนามหายานนะครับผม ซึ่งพี่น้องชาวภูฏานก็ได้มาจัดแสดงเอาไว้ ก็ชมไป พร้อมๆกัน เพราะว่าบางครั้งผมก็ยังไม่เข้าใจเรื่องศิลปะหัตถกรรมเท่าที่ควร นี่คือภาพศิลปะหัตถกรรมมาจากภูฏาน แล้วก็หลังจากนั้นผมก็จะนำท่านเดินไปเรื่อยๆ เดินดูห้างสรรพสินค้า เดินดูของ เดินดูประชาชนว่า ออกมากินออกมาเที่ยวมากน้อยขนาดไหน ซึ่งก็มีข่าวที่ออกมาไม่ ค่อยจะสร้างสรรค์ กำลังฮิตนะอยู่ ตอนนี้ ว่าเป็นสารพัดทางนั้นเป็นตรงนั้นเป็นตรงนี้เป็น ผมก็จะออกมาดูการใช้จ่ายชีวิตของพี่น้องประชาชนทั่วๆไปเช่นเดิม เพราะว่า สิ่งเหล่านั้น จะสวนกระแสกับสิ่งที่ออกตามสื่อมวลชนหรือไม่ ก็คอยดูไปพร้อมๆกัน แต่ห้างไอคอนสยามนั้นก็จะเป็นห้างที่ ดีที่สุดในเวลานี้ เพราะว่า เป็นห้างที่สร้างได้ดีสมบูรณ์แบบที่สุดอีกหนึ่งห้าง ใน กรุงเทพมหานคร แล้วก็คนทั่วโลกก็มักจะ มาเที่ยวมากินมาช้อปปิ้งที่ห้างไอคอนสยามเป็นส่วนใหญ่ เพราะว่าสถานที่อำนวยความสะดวกให้ทุกสิ่งทุกอย่าง แล้วก็เป็นบรรยากาศที่ดี แล้วก็ดูสินค้า ทั่วๆไปก่อนนะครับผม เพราะว่าสินค้ามีทุก สิ่งทุกอย่าง ที่ห้างไอคอนสยาม แต่ว่าก็จะมีราคาแพงนะครับผม เพราะว่าห้างไอคอนสยามนั้นจะรับเฉพาะสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆ ก็มีของ แพงๆส่วนใหญ่แล้วก็จะแพงครับ 99% จะแพง แล้วก็แพงเป็นที่ว่า คนไทยแทบจะไม่อยากจะจับจ่ายใช้สอยบางครั้งบางคราวเพราะว่าแพงเกินขอบเขต มีให้บริการทุกชั้นทุกแผนกทุกอย่าง มีพร้อมเสร็จอยู่ที่ห้างไอคอนสยาม ถ้าเกิดใครอยากมากินอยากมาเที่ยวก็เชิญเลยนะครับผม มีเรือด่วน วิ่งผ่านไปมาตลอดเวลา แล้วก็มีเรือรับส่งของห้างไอคอน สยามฟรีตลอดเวลาเช่นกัน นี่คือความสวยงามที่บ้านเรา เป็นอยู่ณเวลานี้ ซึ่งตรงกับวันอาทิตย์ ส่วนใหญ่แล้วคนไทยก็จะหยุดเสาร์อาทิตย์ออกไปกินออกไปเที่ยวตามห้างสรรพสินค้า หลังจากผมเดินมาจาก เอเชียทิก ซึ่งก็อยู่ไม่ไกลจากไอคอนสยามมากนัก ก็มาต่อที่นี่นะครับผมเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนมากๆบ้านเรา อากาศร้อนสุดๆนะครับผมเหมือนกับอยู่เดือนเมษา ก็เลยเข้ามาตามห้างพักผ่อน เพราะว่าอากาศร้อนสู้ไม่ได้ บ้านเรานั้นอากาศร้อนร้อนสุดๆ แล้วก็มีการปล่อยข่าวว่ามีโรคระบาดณจุดนั้นณจุดนี้ เมื่อมาเจออากาศร้อนขนาดนี้ มันก็ฟังไม่ขึ้นเท่าที่ควรนะครับผม ฟังไม่ขึ้น เพราะว่าสื่อมวลชนบ้านเรานั้น ประโคมข่าวตลอด 24 ชั่วโมงเกี่ยวกับโรค ทำให้สังคมหวาดกลัวและ หลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดปัญหากับบ้านเราณเวลานี้